Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
อันดับต่อมาครับอาการที่เจอในออฟฟิศซินโดรมอีกอันหนึ่งก็คือปัสสาวะแสบขัดนะครับหรือบางคนถ้าเป็นเยอะก็ปัสสาวะเป็นเลือดเนาะอันนี้เนี่ยสาเหตุของการปัสสาวะเป็นเลือดอะครับมันมีอะไรบ้างอันที่1คุณเป็นนิ่วอะครับอันที่2คุณกินติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับอันที่3คุณเป็นโรคมะเร็งทางระบบทางเดินปัสสาวะนะครับหรือว่าคุณเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับไอ้2อันหลังนี่ก็คงไม่ค่อยเจอบ่อยนะมันคงเป็นโรคจริงๆแต่อันที่
อืมเออนี่น่าสนใจ ครับ
อือฮึ
เจอบ่อยในคนไข้ที่เป็นออฟฟิศซินโดรมได้ง่ายๆนะครับอันที่1คือเป็นนิ่วครับนิ่วในทางเดินปัสสาวะนี่เป็นง่ายกับทางเดินปัสสาวะติดเชื้อนะครับ2อย่างนี้น่าจะเจอบ่อยในคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมได้เหตุผลอะไรครับอันที่1คุณไม่ค่อยชอบกินน้ำผมส่วนตัวเป็นคุณหมอที่ดูแลคนไข้เนาะเวลาคนไข้มาที่
อืม
OPD อะครับคุณเคนคุณณรู้ไหม
ครับ
เจอบ่อยมากผู้หญิงเนี่ยคุณผู้หญิงอะครับชอบติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ คำถามแรกที่ผมถามคือคุณกินน้ำเท่าไหร่ต่อวัน 99% คือคนไข้กลุ่มนั้นๆเนี่ยมักจะดื่มน้ำน้อยครับผม
อืมมีแนะนำไหมครับว่าต้องดื่มเท่าไรต่อวัน
อืม
มีแนะนำครับก็คือควรจะดื่มน้ำให้มากกว่า2ลิตรขึ้นไปนะครับจริงๆถ้ามันขึ้นกับกิจวัตรประจำวันของคุณด้วยถ้าคุณทำงานในห้องแอร์ทั้งวันไม่ได้ไปไหนข้างนอกไม่ได้ร้อนไม่ได้มีกิจกรรมรุนแรงมากมายอะไรเงี้ยนะครับ2ลิตรขึ้นไปน่าจะเพียงพอครับแต่ถ้าคุณมีกิจกรรมข้างนอก
อืม อืม
outdoor เยอะเหงื่อแตกเหงื่อแตนมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ3ลิตรอาจจะไม่พอครับคุณอาจจะต้องกิน4-5ลิตร อีกอันนึงครับที่จะทำให้คุณเป็นนิ่วง่ายคือคุณกินเกลือเยอะครับผมถ้าคุณลดเกลือคุณได้อะครับคุณจะทำให้คุณเป็นนิ่วน้อยลง
โอเค อืมครับ
นะครับคุณกินผักผลไม้
คือเลือดมันออกมาจากยังไงอะพี่คือมันยังไงนะคือมันเกิดอักเสบหรืออะไรทำไมถึงมีเลือดออกมา
พูดถึงไอ้เลือดน่ะเหรอครับเลือดเนี่ยมันเกิดจากมีการอักเสบครับเกิดจากนิ่วนิ่วเนี่ยครับมันจะไปขูดหรือไป
ใช่ๆ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะไปถลอกผิวด้านในของตัวท่อไต
อือฮึ
นะครับหรือว่าไปถลอกบริเวณกระเพาะปัสสาวะ
เออ
นะครับหรือทางเดินปัสสาวะทำให้มีภาวะปัสสาวะเป็นเลือดได้ครับ แล้วก็ถ้าสมมุติทางเดินปัสสาวะอักเสบนะครับคุณผู้หญิงมักจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบครับเวลากระเพาะปัสสาวะอักเสบอารมณ์ถ้าพูดง่ายๆก็คล้ายๆเหมือนคุณเคนคุณนะเอามีดบาดอะครับคุณเคนคุณนะมีดบาดจะเห็นเนื้อบริเวณที่มันถูกบาดนะฮะจะเห็นว่ามันบวมแดงอักเสบ คล้ายๆกันครับเวลากระเพาะปัสสาวะอักเสบมันก็จะเป็นบวมแดงอักเสบตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณที่มีเลือดมาเลี้ยงเยอะเส้นเลือดฝอยก็จะมีเลือดซึมๆปัสสาวะเราก็จะเป็นเลือดได้ครับปกติปัสสาวะของเราสีเหลืองใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
มันจะออกมาเป็นสีชมพูแดงเลยครับ
อืม อืมคือจะเห็นชัดเลยว่า
หมดแรงเลย
ใช่ครับ
มีปัญหาแน่นอน
ใช่ครับเห็นเป็นชมพูแดงแต่มันไม่ใช่เลือดสดที่เรากรีดจากเลือดมาแล้วเห็นเลือดหยดติ๊งๆอย่างงี้ไม่ใช่นะครับ
อืม <chuckles>
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าสีออกเห็นชัดเจนว่าเป็นปัสสาวะสีแดงครับผม อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณปัสสาวะเป็นเลือดหรือว่าเป็นนิ่วได้ง่ายก็คือคุณกินผักผลไม้น้อยเกินไปครับผมหรือคุณกินเนื้อมากเกินไปนะครับสาเหตุพวกนี้ที่ทำให้
อืม
อืม
เป็นก็ส่วนหนึ่งก็คือมีออกซิเลตเยอะครับอาหารที่มีออกซาเลตเยอะเหล่านี้ครับก็ควรจะหลีกเลี่ยงแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องกินนะครับกินได้แต่ว่าอย่ากินเยอะเกินไปนะครับถ้ามีออกซาเลตมากก็จะทำให้
อืม
ทะเลคืออะไรอะพี่
เป็นนิ่วได้ง่ายครับออกซาเลตเป็นสารตัวหนึ่งที่พอเรากินเข้าไปแล้วครับออกซาเลตเนี่ยจะไปตกผลึกอยู่ในทางเดินปัสสาวะของเราแล้วทำให้เกิดเป็นนิ่วครับเคยเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเด็กๆกันไหมอ่ะที่เคยเรียนอยู่แล้วล่ะก็คือเอาเชือกครับไปแขวนในน้ำเกลือแล้วมันก็เกิดผลึกขึ้นติดที่เชือกอารมณ์นั้น
อืม อ๋อ
อ๋อ
นึกออกไหม
ครับ
อ่ะ
ครับ
ผมนึกออก
แต่อันนั้นน่ะคือผลึกเกลือแต่อันนี้คือผลึกที่ตกอยู่ในทางเดินปัสสาวะของเราก็คือออกซาเลตครับผม
อืม
อ๋อ
แต่คุณ
ครับ
โอเค
เคนคุณน้านึกง่ายๆถ้าคุณกินออกซาเลตต่อให้คุณกินออกซาเลตเข้าไปนะครับแต่ถ้าคุณกินน้ำมากๆเลยครับมันก็เหมือนแก้วทดลองที่เราทำอะครับมันจะกลายเป็นสิ่งที่เจือจางมากถูกไหมครับสารที่
อะฮะ
อืม
ตกผลึกก็จะเกิดตกผลึกน้อยลงแต่ถ้าคุณเป็นคน
อืม
อืมอืม
กินน้ำน้อยปัสสาวะที่คุณเข้าออกมาเนี่ยมันก็จะเข้มข้นมันก็จะตกผลึกง่าย
อืม
อืมครับ
นึกออกไหมฮะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ
โอเค นึกออกครับ
อืม
เพราะฉะนั้น key คือมันไม่ได้แปลว่าคุณห้ามกินออกซาเลตแต่ key คือคุณทำยังไงก็ได้ให้ปัสสาวะมันเจือจางจบเพราะฉะนั้น key คือน้ำครับคุณกินน้ำเปล่าให้เยอะให้พอมันก็ไม่มีปัญหาคุณเคนคุณนาเชื่อไหมผมกินน้ำวันละ
วันนี้ ครับ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม